สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
Yay!
วันนี้เราก็ทำเมนูแก้หนาวนะคะ หมูกระทะนะคะ
Moekata!
หมูกระทะ
Moekata!
หมูกระทะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Even dezeเอาเซต เราก็จะมีไอ้นี่นะคะ หมูก็น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะไส้กรอกนะคะแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ Schlaufenschinken นะคะ ก็เป็นเบคอนนั่นแหละค่ะ พันกับหมู แล้วก็จะมีนี่ค่ะกิ๊บหมักเองค่ะ เนื้อหมูหมักนุ่มนะคะ นุ่มมากเลยนะคะนี่ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยนุ่มแล้ว <laughs> ก็จะใส่เนี่ยค่ะ น้ำมันพืชน้ำมันหอยนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็อะไรอีก น้ำผึ้งค่ะ เพราะว่ากิ๊บไม่มีน้ำตาลเนาะ ก็ใส่ไข่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หมักเอาไว้สองสามชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นกุ้งค่ะ ซื้อมาจากโตโก้นะคะ แล้วก็เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นปลากุ้งนะคะ เฮ้ย
Hey, hey!
อะไรคะ
Proost!
โอ้ยบิเดียอยากกินหมูกระทะ แล้ว
Honger, honger, honger,
อืม
honger.
แล้วก็มีผักรวมมิตรค่ะ มีเส้นนะคะ ก็นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นขนมปังของฝรั่งนะคะ ก็จะกินกับอันนี้ค่ะ อะไรของเขาเลยจ้ะ แล้วก็มะเขือเทศ น้ำเดือดแล้วป๊าป๊า weet je hoe moet eten
Hier, barbecue.
เฮียบาร์บีคิว
Die daar in de soep, zwemmen, swimming.
ป๊าป๊าย่างไป เดี๋ยวกัน โอ้เดสดุนเอาบีเดียก็หิวข้าวน้องบีเดียก็มีนะคะ กิ๊บหายไปไหนลูก ล่วง โอ้ยอ่อนอัวนะคะ บ้านทุ่งทิวลิปนะคะอ่อนอัวมากเลยนะคะ นี่ของน้องบีเดียเป็นฝรั่งค่ะ วันนี้กินพาสต้านะคะ พาสต้า
Kijk eens.
ใส่หมูไป
Nam, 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 nam.
อันนี้ทำไมมันเล็กจังเลยนี่ <laughs> คือคล้ายอมนี่เดซ
Ja.
Groenten ไหมป๊าป๊าเอา groenten ไหม วิ ยาย groenten
Ja, doe maar wel. Ja, natuurlijk. Alles.
เดี๋ยว
Ik wil alles.
เอากุ้ง ดูอะไรนี่นี่สบุนหนึ่ง
Nam, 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 nam.
ใส่เลยหนูหิวข้าว
Hapers.
ลูกชิ้นกุ้ง ปูอัด
Lekker. Tap, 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 tappen.
เวอร์
Tappen. Tappen. Tappen.
ใส่ผักก่อน
Tappen.
ใส่ผักด้วยนะคะ น้องบีเดีย บีเดียกินข้าวไป
Go, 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 go. Huh? Even wachten.
ผักรวมมิตรเลยจ้ะ มีผักอะไรในตู้เย็นใส่หมดเลย Lecker โห lecker ฮัลโหลไหนกิ๊บไปไหนลูก อะไรคะ เอากิ๊บหายไปไหนลูก
Oh oh.
Wat denk jij dir? En ik?
Ik weet niet wat jij wil.
En ik เลย
Ja, ik kan ook een slokje.
โอ้
Uh oh. Hop. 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 Biertje? Hier, pasta, Lydia. Nee? Geen pasta meer?
เอาน้ำ เปล่าก่อน
Nee? Geen pasta meer? Nee?
สวัสดีค่ะ
No wil
มากินหมูกระทะด้วยกันค่ะ เอาบิเดียเป็นอะไร มากินหมูกระทะกับเราบ้านทุ่งทิวลิปนะคะ
Ja.
แซ่บๆนะคะ
Nom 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 nom.
โอ้ยไม่แล้ว เดี๋ยว อู้ lekker อุ้ย deze heel ไอ heet hoor die
Mhm.
kan niet zo veel
Ik kan niet regelen, hè? Moet uh,
นี่
aan, uit, aan, uit.
ไฟมันแรงจังเลยจ้ะ
Jammer.
พากันทำหมูกระทะกินครั้งแรกค่ะเนี่ย ที่บ้าน ทำไมมัน
Miauw.
ยากจังเลย
Lydia. Nee, wachten.
บิเดีย lekker เดียอร่อยไหมลูก
Hap. Je doet de goede dicht.
หมูกระทะแก้หนาวจ้ะ มากินด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ เอา น้องวิเดียก็ได้เนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซุกี้ค่ะ
Of wil je sukiyaki saus?
เอาลูกชิ้นปลาไหม fish ball เอาลูกชิ้นปลาด้วย เอาเต้าหู้ด้วยเนาะ
Nee?
โอ้ยหิวข้าวแล้วใส่ไปหมดเลย
Nee? <laughs> Wat doe jij? Doe jij iets?
เอาวุ้นเส้นหน่อยเนาะ
Hapers.
อืมมามามา Ik wil afvallen maar ik kan niet. ว่าจะลดหุ่นจะไม่ได้ลดสักที
Oh, wil je dan broodje?
Kan niet. ฮะ Ja, dank je wel. Lydia. Alleen smoke. Kan Lydia niet zien.
<laughs>
Mm.
Ja.
Kan Lydia niet zien. Kom maar, bij me.
Oh.
Mm. เอาป๊าป๊ากันบิเดียniet zien.
Jawel. Oh. Nam, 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 nam.
นั่นเถอะ มา ไก่ อู้เบคอนสุกแล้ว
Groentesoep.
หืม คุณจะซุปเนื้อเห็ดอบ
Kwitio.
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> โรเบิร์ตบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะ
Sukiyaki soep.
โอ้ยนี่จะคิดไปกินเบคอนเลย
Uh.
อืม เอามา ไม่ต้องลดแล้วหุ่นจ้ะเอาไว้ก่อนไม่ลดละ เห็นหมูกระทะไม่ต้องลดแล้ว
Happers. Goed zo.
สุกยัง อีกสี่หมูกระทะอีกอีกกันนี่เอ่อ อัฟฟอร์เลนบิเดียมานั่งตรงนี้ไหมน้องบิเดีย Even geven bijna klaar, ja?
Wil je ook maar deze? Een beetje dippen.
Papa, we kunnen Bidia niet zien. Kan Bidia ook omdraaien hier? Alsjeblieft.
Oh ja hoor.
Kom maar bij mama. น้องบิเดียมานี่
Mm.
Even
Sorry.
Dit is heel heet zijn. Welke nummer?
Maar ik had één gedaan, maar dat is <laughs> op nul. Mm.
Deze? Lekker. Maar ik weet niet of het klaar is hoor.
Nee?
Even, even uh, kijk. โอ้
Oh.
ดำแล้ว Deze is voor mij. อันไหนอ้วนๆเอามาให้กิฟเลยจ้ะ
Je moet...
บิเดีย
Nou, ik vind het leuk, leuk om te vissen.
เอา
Mag die zo hangen?
นี่ is heet samen. Doe maar met mij pan pan op. อันนี้ โอ้ยให้แม่กินสักคำก่อนหิวหิวหิว
Heel, heel, heel.
หิวหิวหิวหงเหรอ อืมหวานโอ้ย เอาก่อนอืม <laughs> หงเหรอโอ้
Oh, je moet
หิวข้าวจ้ะ
rustig aan, hè?
เดี๋ยวกันนิดรู้สึกอ่ะเดี๋ยวหมูกระทะกันนิดรู้สึกอ่ะ
Mm.
เดี๋ยวมาเร็วป้าก่อนเนาะ
Met brood. Met brood.
อืม ลูกกันหิวข้าวเออ
Lekker.
อืม บิเดียมานั่งไงเถอะมันบิเดียโตแล้วก็บิเดียมากินหมูกระทะเลยเล็กอ่ะ
Proost.
Proost.
Heel klein slokje.
Geen geen tijd voor proost. Ik wil eten. Mm. Je mag zo pakken hoor.
Komt goed.
Mm.
มามามาอิ่มยังอ้ำอ้ำจ้า Goed zo. Dit is rustig nog. Oh, je hebt afgezet.
Eventjes. Kan nou weer aan. Anders gaat het een beetje snel. Wat is dit voor bal?
Welke?
Deze.
Oh, visbal, je vindt niet lekker. Geef mij maar. โรเบิร์ตไม่ชอบลูกชิ้นปลาเด้อจ้ะ
Mm.
โอ้ยแสบแสบสดน้ำโอ้ยบิเดีย เดี๋ยวมาม่ากินคำหนึ่งก่อน กินคำหนึ่งก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวฮ้อนฮ้อนอืมโอ้ยเดี๋ยวตัวบิเดียอืมอืมเอาเอาเอาอืมอืมปูอัดเออ
Mm. Lekker?
อืมเล็กเกิดจะอร่อยมากเลย
Mm.
มามาอยากให้มากินด้วยกันเด้ออืมเก่งจังเลยค่ะวู้ Heb je de doekje van Bidia niet?
Ja.
โอ้ยโอ้ยพูดโซ่โอ๊ยมาม่าพอแล้วมาม่าขอกินข้าวหน่อย
Moet er nog een doekje?
เออรักมา
Nou, ik heb even teruggelegd.
อืมตอนตอนไผตอนมันเด้อหมูกระทะ <laughs> ยะ
Doekje.
ดุกยะ
Een maaltje. Gooi maar op de grond. Kom maar, gooi maar op de grond.
อืม Noodle.
Mm.
Lekker. Zo, ne, schat?
Ja.
Soep, ja.
Oh.
Lekker, hè? เอาอะไรลูก
Heerlijk.
โอ๊ย เอาน้องไปเดียว
Wil je nog zo een?
ดัง
Ik heb deze een beetje breder gesneden.
อืม
Is goed.
เอานี่ใส่ก่อน กุ้มกุ้ม
Mm.
ชนะเลยอืมใส่หมดเลย Alles hoor.
Deze hoe kan ik pakken? Hè? Oh, no, makkelijk hè. Zo. Deze aanzetten. Ja.
Buikje vol. Buikje vol. Ja. Buikje vol. <laughs> Buikje vol. Ja. Poppetje. Buikje vol. Oh. Oh. Gilly, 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 gilly. Gilly, gilly. Gilly, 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 gilly.
Huh?
Lukt het? Wat ben je allemaal aan het doen?
นี่กินหมูกระทะแล้วอ่อนอวนอ่ะ <laughs> อ่อนอวยเลยวะ
Moet even wachten, denk ik.
Deze klaar, deze.
En die bal ook klaar? Die garnalenbal?
Nee, nee, wacht even.
Ah, ik wil even proberen.
บิดาเล่นไป
Pak sooi.
Ja. ปากซอย อืม
Wat dat zo, jong?
Ik bak voor jou, maar dat is makkelijk. Je kan ook met soep drinken. <laughs> Drinken. Zo. En deze.
Oh, ligt hij weer op de grond, video?
กินหมูกระทะกับฝรั่งนี่อ้วนอ้วน
Mm.
โอ้ย Lekker. โอ้ยนี่ปิดได้แล้วนี่
Oh, hij is gevallen.
อืม
Oh. Oh. Joehoe. Hoi, people, hoi. Hoi. Sabadi.
อืม
Sabadi. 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 Sabadi, Sabadi. Oh. Sabadi. Vind je dat leuk?
สวัสดี
Vind je dat leuk? Oh, knuffelen.
What is the deze nog, schat?
Hm? Dit is de grill deze.
Wil jij burgertje?
Ja, doe maar.
Mm, lekker.
Een broodje burger.
Ja.
Ik kan ook een hamburger maken, hè?
Ja.
Weet je hoe je dat doet? Even smeren, zo, met kruidenboter. Tada, tada, tada. En dan uh, nog eentje. Tada, tada. En dan uh,
กุ้ง
de,
นานๆนานๆทีกินจ้ะ
de burger. Zie, nou nog een beetje saus.
<laughs> Beetje saus. นานๆกินทีเนาะ
Kom maar, kom maar, kom maar.
อืม
En dan, zo,
Je kan, je kan laten zien.
een broodje burger. Zo.
ทำขนมปังให้ดูจ้ะ
Mm.
ขนมปังกับแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> กินหมูกระทะเนาะกินขนมปังเลย ไอ้ไปเด็กเถอะเอาลูกอ่ะเอาไป
Media kom.
กุ้งกุ้งอู้กุ้งกุ้งกุ้งน้อยกุ้งน้อย บิเดีย is ตุ๊กตาน้อย
Mm.
อืมอืม Gaat je, je wil lekker hoor, nee?
Wat, spek?
Ja.
Nou, ik kan één proberen.
Oh, lekker. Maar je moet met sukiyaki saus.
Mm.
กินกับสุกี้
Niks moet, alles mag.
Moet niet. Oh.
Zonder alcohol, hè?
Ha ha ha.
Oh, hey! Hey!
โอ้
Hey!
ย
Yo!
เอาเป็นยังล่ะ
Nou, soepje.
มันจะเป็นไร
Hm? Mm-hmm.
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยู
Bye bye.
นะยูยู